ฮึบ ฮึบ โอ้ โอ้พี่น้องเอ๋ยเนาะกำลังตักเอาทราย เนาะไป ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ โอเคข้างในเด้อบ้านน้องสอน ฮอดแล้วพี่น้องเอ๋ย ส่วนทรายลงอีกเนาะ
ทรายลงบ้านได้ทรายอ่ะสกี
ฮะ ทรายเลยบ่บ่ทรายลง เออจะบอกคือสูงแท้วะ โอ้ แจ่มเลยเนาะ แห้งบ่ กำลังมาปูน กับทราย ฮึบ ฮึบ โอ้ พี่น้องเอ๋ยเนาะกำลังตักเอาทราย เนาะไป เพื่อน้องสอนพี่น้องเอ๋ยเนาะ ทราย1 เม็ดก้อนเพื่อจะให้ทางสร้างเพื่อน ปูกระเบื้อง ห้องนอนน้องสอนพี่น้องเอ๋ยเนาะ โอ้ มียังเด้ยาวคุณเนื้ออยู่พี่น้องกังหันพัดลมใหญ่พี่น้องเอ๋ย อ๋อโธ่ ใหญ่อีหลี เพิ่นไปบ่ได้พี่น้องเพิ่นมาจอดอยู่นี่น้ำท่วมเนาะน้ำท่วมทาง เพิ่นจะไปพุ่นแหละทางสาละวันพุ่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางตะโอยเนาะทางแขวงสาละวันพุ่นแหละแต่ว่าสิไปทางเมืองนอง ตักเต็มๆเด้อ <laughs> ตักเต็มๆตักเต็มๆ ไปพี่น้องเอ๋ยเนาะ รถเพิ่นก็มาส่ง ทรายเฮือนน้องสอนก่อน ใช้รถคันนี้บ่ ตักลงเอาบ่ บ่ อ๋ออันนี้แม่นสิไปสกีใหญ่เลยบ่นี่ สกีใหญ่ปูน20 สอบเนาะแล้วก็วงกบ2เนาะ อันนี้แม่น บ้านสะแล้วก็มี4 สอบแล้ววะ เออโอเคสบายดีไอ้ ขับเก่งเนาะรถเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นเลยโอ้ยอย่าให้มันเฮียอย่าให้มันเฮียอะไรเด้อ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเอา เม็ดก้อนหนึ่ง เม็ดก้อนหนึ่งเท่าไหร่นี่300,000บ่ เท่าไหร่นี่300,000บ่ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ เอาอีกบ่ แถมบ่ แถมอีกบ่ เอาอีกเนาะ เอาอีกบ่ อ๋อมันยังบ่พอเอาอีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นแถมให้บ่350,000บ่ ตักให้เพิ่มอีกพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเอาไปลงเฮือนน้องสอนพี่น้องเอ้ยเนาะทราย แล้วก็ปูน4 สอบเนาะสร้างเพิ่นรอถ่ายอยู่ ฮึบ โอ้ฝนก็สิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเค เรียบร้อยเนาะ เอาวงกบลงบาทนี่ วงกบนี่เสียวไปเฮือน น้อง นางน้อยเนาะ สร้างกะกำลังกะก่อห้องพี่น้องเอ้ย ก่อห้องก่อหยังละบาทนี่ พ่วงไปบาทเดียวเลยเนาะเพราะว่ามันจำนวนหน่อยพี่น้องเอ้ย เงียบเชียบป่ะนี่ เอาลง ไปนำได้ป่ะ ไปนำ ไปนำ
สู้ใครบ่ได้
ดูใครบ่ได้ขึ้นทางนี้ป่ะ
ได้ขึ้นข้างหลัง
ถ่ายเลยเด้อพาไปเด้อ ไปเลยไปเลย
ดีดี
ดีดีดี ฮึบ นักอะไรนี่เนาะ
โอ้
ปูนตาสิงโต สีเขียว สีมัง โอ้หลายเติบได้นี่เนาะ 350,000พี่น้องประมาณ500 บาท โอ้กังหันเพิ่นไปบ่ได้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ก่อนฝนสิตกค่ำเนาะผู้มาได้ฝนทางหน้านะเนาะ
โอ้ยลง
พากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
แล้ว
แล้วนี่ไปส่งสกีใหญ่เลยเด้อตัวนี้แล้วตัวนี้แล้วไป เดินทางไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอา กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะ สบายดีทาง FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเลยผู้ดีพ่อจังหวะ เนาะรถปูนรถทรายเพิ่นกำลังสิไปส่งเฮือนน้องสอน แล้วก็เฮือนน้อง นางน้อยบ้านสกี้ใหญ่พี่น้องเนาะก็เลยวุ่นขึ้นมา ฮับแล้วก็ ถ่ายภาพถ่ายทำให้พี่น้องถ่ายไปชมเนาะสืบต่อการช่วยเหลือ เนาะในนามสะพานบุญบ่าวบุญเองก็ได้เป็นสะพานบุญให้ทั้งแม่ใจบุญแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะเพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นก็มีน้ำจิตใจอยากซอยต่อเติมเพื่อนสร้างร้านแป้งของน้องซ้อน ให้ดีให้งามกว่าเก่าเด้อเนาะเอาสาธุอนุโมทนานะแม่หลายๆเนาะ ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆได้แม่เด้อช่วยเหลือคนทุกข์คนยากโดยเฉพาะน้องซ้อนเพิ่นเป็นคนดุเป็นคนขยันพี่น้องดีแล้วเพิ่นได้ ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะซอยกันเข้ามาพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย ก่อนฝนสิห้ำอีกเนาะ ผู้ท่านนี่ก็ย้ายปูนแล้วล่ะบ่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็ คือถึกหนึ่งน้องอยู่เนาะย้ายปูนลงพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมเพิ่นแล้ว ปูนน้ำก็เริ่มลงแล้ว โอเคข้างในเด้อบ้านน้องซ้อน ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนทรายลงอีกเนาะ
ซ้ายบอก ซ้ายลงบ้านได้ซ้ายอ่ะสกี
ฮะ ทราย
ซ้ายก่อน
บ่ทรายลงนี่ทรายลงนี่
ซ้ายลงนี่บ่
แมน ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเลย อึบอึบ ส่วนลงใส่นอทรายเนาะกูแล้วกู ลงไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ผู้
ลง
แมน
ไอ้ช่วง เนี่ยลงบนนี่ก็ได้เลย
ลงบอลนั่นแหละ
ช่วงแล้วช่วง
อันเด้อบอลอันเด้อ สั่งมาถ่ายเนาะ คอยเด้อคอยเด้อ ฮึบฮึบ ฮึบ
จะเล่า เด้อ
ไปก้นเขา ฮึบโอ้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 ยงาขาม ถอยเลย ฮึบ ฮึบฮึบโอ้โอ้ตัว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 เออเออเออเกาหู เออ ถอยเอง ถอย ถอยบ่ได้เบิดแห้งแล้วบ่ เออ
น้ำมาทางไปไกลนี่
ทางแห้ง ทางเลย ทางเลย ไป โอ้ย ทางแห้งไปด้านในอีกด้านในอีก โอ้ยเจอห้างแตนซะหน่อยพี่น้องเลย ถอยทางมาถึงทาง ดัน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบไปไป เอ๊ะ
เอาเลยแล้ว
แล้วแล้วโอเคโอเค
โอเค
วู้ เกือบบ่ขึ้นเนาะ มันนักพี่น้องไอ้ทั้งปูนแหน่โตนหนึ่ง โตนปลาย
ได้วงกบลงดีบ่
บ่วงกบลงไอ้บ้านสกีไง พร้อมด้วยปูนเศร้าสอบ มาขอลงก่อน โอ้ตัว ฮึบ เก่งเนาะ เดือก
Quả được đi.
<laughs> ใช้บินได้ บ่ให้บินแล้วบ่เดือกได้ เอาส่วนลงพี่น้อง พี่ท่านน้องสอนสบายดี
สบายดี
เป็นทราย ปูน โบกเนาะเอ้ยสาบพี่น้องเอ้ยว่ามันสาบขอโทษพี่นะ โอ้ยสับสนแล้วบัดนี้ อันนี้670,000เนาะ ปูน4สอบละ80,000 320,000ทราย350,000เป็น670,000มีเงินให้เจ้าอยู่บ่ก็เตียน
Hả?
คงก็เตียนเด้
<laughs> Không có tiền à?
<laughs> คงก็เตียนนะ บ่มีเงินโอนเอาได้บ่
Ôi.
โอเค เป็นส่วนมาก่อนพี่น้องเลย บ้านสกีใหญ่จะฮู้บ่
Hả? Saki hả?
สกีใหญ่
Ờ, ok.
ปูนขึ้นไปเทิงเด้ ฮู้อยู่บ่
Ờ, chỗ mô khao à?
ฮู้อยู่บ่
จี
Biết rồi, nhà nhà mô.
เฮือนหวังแดงเลย
สิว่าจังได๋เด้
เฮือนลาน้อย
มีแต่ บ่แม่นเฮือนละน้อยผู้เฮือนนางน้อยผู้
เออเฮือนนางน้อยบ้านสกีใหญ่นี่เข้าไปทางบ้านหักนั่นขึ้นเถิงนั่น
คือทางเฮือนหักไม่บ่
เออ เฮือนนางท่อ
Lý do cả.
ไปฮอด
นั่นเด้เขาเฮ็ดเด้
ไปถามมึงหันกับเพิ่นสิฮู้อยู่ดอก
Đường đi Hụt Cạt đây.
Hụt cả thôi.
Đường đi Hụt Cạt chi.
Ờ, Bịt nhau. Ờ,
เท่าไหร่ คนเอาไปเอาเงินสดบ่มี600,000เนาะ600,000บ่ได้บ่600,000บ่ได้บ่ ได้บ่
Bò bò bò.
<laughs> โอ้ยเนาะ นี่เนาะ เอา โฟโต้ เคียบ โอเค 670,000พอดี1,000 บาทเนาะ1,000 บาทเนาะ1,000 บาทนี่เงินกีบเท่าไหร่เจ้าห่านเจ้าไร บ่ฮู้เนาะโอ้ตายแล้วบาทเลย สีสร้างเฮาก็มาแล้วสบาย โอเคขอบใจ นี่สร้างเฮาเนาะ โอ้สบายดีทั้งสร้าง โดย ทั้งบ้านน้องน้อยเฮาฮอดขั้นตอนใดแหละ
ก่อตั้งยังแต่ตั้ง ก่อมันก่อบ่ได้มื้อนี้นะ ก่อมันดินเปียก
มันพ้น เปียกเนาะ
เปียกแล้วก่อได้น้อยหนึงแล้วก็จับไว้แล้ววงกบ
จับไปแล้วเนาะ
ว่าสิตั้งอันนี้ พุ่นแหละมื้ออื่นพุ่นแหละ
มื้ออื่นเนาะ
ลงก่อน
โดย
มีแต่ให้ซอสอัน หมอยังเอาไว้ปูนเอาไว้อยู่ในห้องเฮ็ดเฮือนเลย
เดี๋ยวนี้ บ่มีคนอยู่เนาะสร้างมาพี่เบิดแล้วเนาะมาเฮ็ดตัวนี้
แม่นนะ แม่นน่ะ
ให้เฮือนน้องสอนพี่น้อง ก็ว่า มื้ออื่นบ่ได้แล้วเนาะตอนนี้
แม่นน่ะมื้ออื่น
ช่วงเช้าเนาะเพราะว่านี่ก็2 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทรายเพิ่นมานัดส่งก็2 โมง โอ้ แสงหยังนี่ น้ำเที่ยงบ่ โอ้แสงเลเซอร์ยิงเนาะ รุ่นแบบว่าทันสมัยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่แสงสีน้องสอน
อืม
<laughs> ไฟแสงสี เอาขึ้นฮอดพุ่นเลยบ่
บ่แท้มันติ
เออ
จับต่ำมันบ่ได้
จะบอกคือสูงแท้วะ ช่างมาเริ่มก่อ ใช้น้องสอนลองเอาอันหนึ่งมาวางบ้างอ่ะ วางอันหนึ่งบ้าง เอาอันหนึ่งเด้อเอาแผ่นหนึ่งเนี่ยไปลองวางใส่บ้าง ให้วางบอลที่แก้งก็ได้ ลองวางเบิ่ง คักบ่ โอ้ แจ่มเลยเนาะ
อืม
โอ้งามงามงาม <laughs> 16แก๊สเนาะลองติดเบิ่งก่อน ทางห้ามันบวกลบคูณหารว่าบวกลบคูณหารมาไว้ว่าคือสิพออยู่ ตั้งแต่สีพี่น้องติดกะโหลแล้วจัง ทาสีเนาะ สีนี่น้องซ้อนทานี่ก็ได้นะสีเนาะ
โดย
ทาเป็นอยู่บ่
เป็น
สร้างทาสีได้บ่แม่นสีบ่แม่นสีทาสร้างได้ <laughs> เดี๋ยวนี้สบายเนาะทันสมัยเนาะ ก็คือสมัยตะกี้นะโอ้เนาะ ต้องใส่สายยางนำเทียง อันนี้นะยิ่งโลดเลยเนาะ สบาย เอาเมจิกเนาะติ๊กติ๊กติ๊กสบาย จะได้น้องกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับยังมา
กินกับ
เขียด เขียดบางอย่างบ่ <laughs> น้ำท่วมได้เขียดออกหลายเนาะ ครับ เรียบร้อย
มันระเบิดจะไปจับ
<laughs> เปิดอันนี้ออกก็ได้น้องสอนจังแจ้ง แจ้งสร้างไปเห็นหง เอ๊ มัน เท็ดแล้วมันนี่กา มืออื่นมือฮื้อก็ได้นอนแหละ เนาะ แล้วบ่สิมั่งบ่สิมั่งไว้ไหนพี่ ไว้ไหนบ่ ไว้ไหนก็ได้เนาะเพราะว่าให้ปูทางก่อนเนาะ ฝนตกใส่ ฮึบฮึบ ฮึบ คือจะพ่อออกซ้ายเนาะ ฮึบ
แห้งนี่วันนี้เนาะ
แห้งบ่ กำลังมาปูน กับทราย โอเค โอเคเด้อ บัตรสกีโอนเลยบ่ เท่าไหร่ คือแพงตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวจิมัง
สิมังต้นหนึ่ง1,600,000บ่ บานประตู 760,000เนาะโอเคเอาโอนเลย
มันจะไปนาก่อน
อืม 2,360,000เนาะ 2,360,000โอ้ฝนตกเลยปูนเปียกแล้วบาดนี่
Có
เอ้าโอเค เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเอาบินมาเลย เอ้ขอบใจโอ้ปูนเปียกแล้วบาดนี่ ปูนเปียกป่ะ ฮะ
Có.
บ่มีอันนั้นพายางบ่ โอ้หัก ตก ได้อยู่เนาะ โอเคไป ไปห้องละถามหาแล้วเด้อเฮือนในหันเด้อเฮือนก่อใหม่เด้อ ให้ทางน้องคนจัดการเอาไว้ก่อนเดี๋ยวบุญตามไปนำหลัง ฝนตกเหรอพี่น้องเอ้ย ใครดอกตกแต่บอลนี้เนาะทางปุ่นก็แจ้งอยู่เนาะ ตกแต่บอลแหละพี่น้องเอ้ย ไปฝนละ ฮึบ โอเค เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะทั้งอีก ยังอีกครอบครัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวบุญตามไปนำหลังเนาะ จะไปเยี่ยมทางน้องแอนเลยพี่น้องเลยเนาะแล้วก็ทางน้องนางน้อย ว่ามีปิ้งไก่อยู่น้ำรถลุงจันทร์ผมซื้อปิ้งไก่มาให้น้องเพิ่นนำแน่ ไปได้น้องมาพี่มาพี่ มาเบิ่งสร้างเนาะจะได้จักหน่อยแล้วก็ให้ขอบุญคุณทางแม่ใจดีเพิ่นก่อนเนาะ อู้ตาย
นี่เบิ่งเสือนี่
สร้างเริ่มมือปูมื้อนี้เนาะแล้วก็ต่อมื้ออื่น มื้อนี้คือสิบ่ทันบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย เพราะมันค่ำแล้ว เฮ็ดจัก2 ชั่วโมงนี่ก็พักแล้วสร้างเนาะ แล้วจากนี้บุญก็สิไปอัปเดตอยู่บ้านน้องนางน้อย ฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับ กำลังขีด อันนี้สูงประมาณนี้เนาะสร้างเนาะประมาณเนาะ
นี่แหละ
โดย อ้าวไก่แล้วน้องซ้อน
โดย
<laughs> ไก่จะได้นอนเฮือนงามแหละเนาะ
โดย
หักตีแต่ตัวนี้แหล้วพี่น้องเลยเนาะ
เออ
ยังบ่หัวยังบ่แล้วพี่น้องเลย มีแต่อยาก โอ้ลมพูดคุยน้ำสร้างอีกทีหนึ่งได้สร้างเด้อ อันน่ะอยากรบกวนขอถามแน่ อยากให้สร้าง โอ้ลมพูดคุยกันเนาะกับสร้างแหล่สร้างเสียงหั่นนะ ว่าอยาก
มุงหลังนี่
เฮ็ดฮื้อมั่งแล้วก็มุ่งใหม่มุ่งแผ่นอลูซิ่ง
ยังเปลี่ยนใหม่
ให้ทางสร้างประเมินราคาสร้างให้เฮาเนี่ยเด้อ ว่าเท่าใด
มีลมกัน
เด้อรวมกันเติมแน่ พอเป็นไปได้ก็ในรอบนี้เฮาจะเฮ็ดหลังคาให้น้องเพิ่นแหละนะ เนาะ ว่าสิคือสิใช้เวลาบ่โดนดอกโมงเนาะ
เออก็บ่
วันมื้อสองมื้อสิแล้วเนาะมานี่ก็มื้อหนึง
มาก็มื้อนึง
มุงก็มื้อหนึงเนาะ
เบิ่งไม้นะไม้มันตัวนี้ก็ต้องได้เปลี่ยนนะ
โดย แม่นตัวใดมันดอกมันหยังก็ เปลี่ยนเติมเนาะตัวใดมันใส่ได้ก็ใส่ไปก่อน โดย เพราะว่ามันยังพระมาใส่อยู่นี่แล้วก็
เออมันก็มุงไปได้
แต่จะให้สร้างร่มให้แน่เด้อแล้วก็ให้ทั้งสร้างแหล่มันโทรหาว่าบุญแน่ โดย ห้วยสร้างคนนี้มาแต่ไสนี่ สร้างใหม่บ่นี่ สบายดีสร้าง
สบายดีสบายดี
โมเมนต์นายทหารบ่นี่
บ่
ฮะ
กรรมกร
กรรมกรบ่ คือนายพลนายพันได้พี่น้อง <laughs> โอ้หยอกเด้อพี่น้องเด้อเนาะสร้างเสียง
กรรมกร
เปลี่ยนหลังคาใหม่เนาะ <laughs> โอ้ยเปลี่ยนหลังคาใหม่เนาะ เอาสร้างใหญ่เพิ่นมาล่ะเนาะ เราอยากให้ประเมินให้ในเด้อบัดละหลังคาเด้อ ค่าสร้างค่าหยังว่ากันไปพี่น้องเอ้ย ว่าเท่าไรสิ บุญมีงบอยู่20,000พี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้สิเพียงสิพอหรือบ่ซื้อแผ่นอลูซิ่งก็ โอ้เบิดหลายเติบแล้วพี่น้องนี่เนาะ แล้วบ่บอกค่าสร้างเท่าใดเนาะ แล้วเรื่องไม้เรื่องตอเขาต้องเปลี่ยนเป็นบางเส้นอยู่เนาะมีตัวดอกตัวหยังอยู่พี่น้องเอ้ย เอา
นะ
เขาก็เมียนแล้วนะ
ช่างกำลังมาดำเนินการ
ตัวนั้นฮะ ตัวนั้นต่ำ
ตัวนี้
เบื้องสูงเบื้องที่ต่ำ
เมืองต่ำเมืองสูงเนาะมาซ้ำกัน
ตัวนี้ต่ำตัวนี้สูง
ตัวนี้ ตัวนั้นต่ำตัวนี้สูง เอาใจได้ก่อนเลย
เบื้องได้สูงเบื้องได้สร้างอีกบาน ขึ้น มัน
ขึ้นอีก
บ่น้องซ้อนอยู่นี่มีM100บ่ ไปซื้อM100มาให้สร้างหน่อยไป ขวดเท่าไหร่
จากเอ็มลอยจากทินแดงบุ้ง
เอามาก็อะไรก็ได้ทิ้งแดงก็ได้
จากป้อง
3จะกินบ่
ยากันซื้อแต่ข้างตา
น้องซ้อนไปซื้อM100มาให้สร้างก่อน
2 เส้น
กำลังไปวงกบเมื่อกี้ก็ได้
แปดเนาะ
หมื่นพอแล้วเนาะ
2 เส้นเลยแปด
คือหน้าเสาะหน้าไซเนาะส่วงนี้เนาะ
เออ
แต่แหละบุญบังไฟมานี่เฮ็ดเราเฮ็ดหยังได้นี่เนาะ
ฝนตากแดดได้สองมื้อ
บ่ฝนตกเนาะ
กินกับนอน
นี่ เข้ากับบรรยากาศเนาะฝนตกลิ้นเนาะโอ้ย สร้างเสียงว่าไง
เดี๋ยวเบิ่ง
8 เส้นเนาะ
ช่างเป็นสามคนเพิ่นนั่นก็สิแล้วไว้อยู่
ขึ้นสองเส้นก็พอ
นะ2 เส้นบ่
เออ ตัวนั้น
2 เส้นมือกับซ้ำเก่าแล้ว2 เส้น สามคือ
เออ
สามมันคือ แล้วมันก็สองอีกแล้ว
หนาโพด
นะ อ่ะ
2 เส้นเลยสามเก่า
ซ้ำเก่า2 เส้นเออ2 เส้นเลยตัวเก่า
แต่อยู่
2 เส้นเลย นี่เลย
ต้มเด้อแซ่บ
ปูนเลย
นะ
ไข่ดอกนักกล้ามเนาะ ปูนส้มปูนกับพี่น้องไง
สมดีก็เป็นยัง
ผมอยู่เทิงก่อนแล้วเขาจะปิดอยู่ได้เนาะอันนี้สิปูอยู่
บ่มีหมดแล้ว
บ่มีบ่ บ่เป็นหยังสักเนาะ
บ่
นะอันนี้นอกอันนี้นอกเอกะเพื่อนเลย เลยเป็นว่า
ไปสร้างน้องซ้อนเนาะให้สร้างคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่เฮาเนาะ มีแต่ให้ทางน้องซ้อนเนาะฝากขอบคุณขอบคุณขอบใจทางแม่เพิ่นแหน่เนาะ
โดยขอบใจเด้อแม่ดี ขอบใจหลายๆ
โดย
ที่มาซื้อปูนทรายแล้วก็ จักโล
โดย
ก็ขอบใจหลายๆเด้อแม่ใจดี
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าเคยได้ความไข้อย่าเคยมี ขอให้แม่ ไปใส่มาใส่ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
โดย
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
โดย
สาธุ
ดีใจแล้วบัดนี้เนาะสิได้นอนบ่ต้องปูสาดแล้วบ่
โดย
ปูเก่าแล้วบ่ได้แล้วปูบ่ปูมันดูดได้เนาะ
โดย
แพ้สุขภาพเลยบ่ปูพี่น้อง เอาสาโอเคเนาะสบายดีปาลุงบาดนี้เนาะวนสิไปเวียกทางอื่นก่อน
สบายดีป้าลุง
โดยอยู่ดีไม่แห้งเนาะ
โดย
โดยฮะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้ก็มาส่งทาง ปูนและทรายเนาะให้ทางสร้างเพิ่นดำเนินการต่อเนาะ เพิ่นว่ากะเลละ 80,000 เนาะ แต่ว่าสิเบิดเท่าใดมาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องค่าสร้างก็ตกประมาณอยู่ ล้านกว่าๆนี่แหละทางสร้างแหละเพิ่นมาเนาะเดี๋ยวติดตามรับชมนำกันว่าสิเบิดไปเท่าใดลุ้นเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยทางบุญก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปลาพี่และน้องเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะขอบคุณคุณของมกขอบใจเนาะทางแม่ใจบุญแม่ใจดีทางต่างประเทศเด้อที่สุดซอยทางครอบครัวน้องซ้อน โดยมาตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะจน สิแล้วสิทั่วแหละเนาะ ยังอีกบ่ กี่ขั้นตอนเนาะ หลังคาแอมพาพี่น้องครับโอ้ แต่ว่างบประมาณนี่ก็เบิดหลายเติบอยู่ได้พี่น้องเนาะ แต่ว่าทั้งงบประมาณแผ่นแอมพาเนี่ยบุญมีอยู่ 8,000 พี่น้องเนาะ แล้วก็ส่วนโครงหลังคาบุญมีงบอยู่ 10,000 เอ้ย 20,000 เนาะเงินทั้งแม่กันเนาะ มารวมตัวอันนี้กะโลพี่น้องกะโลต่างหากแม่เพิ่นก็ โอนมาแล้วเนาะ เอ้าโต๊ะอีกแล้วบาทนี่ <laughs> ยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เนาะ ฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็ลำบากช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หน้าฝนเนาะ กำลังสิผสมปูนแบบฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสาระพี่แล้วน้องเพียงสนกรอยู่ดีไม่แห้งสุขมาลำรวยเด้อไปสู่คนเด้ออยู่ดีไม่แห้ง เฮงๆปังๆเนาะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนพี่น้องสบายดีและสวัสดีกันวัดสุโขสุขคนเด้อ